ขี้มูกก็จะออกมาเสร็จแล้วเราก็มาบีบใส่กระดาษทิชชู่นะคะ สวัสดีค่ะมีแอนนะคะ วันนี้มีแอนจะมาแชร์วิธีการล้างจมูกให้กับลูก ซึ่งวิธีการล้างวิธีนี้ก็คือใช้ได้แต่แรกเกิดจนถึง 6 เดือนนะคะ การเตรียมมีอะไรบ้างก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ เตรียมให้ลูกอยู่หมอนสูงนิดนึงนะคะของมีแอนใช้เป็นหมอนให้นมนะคะ ให้เขานอนเกยนิดนึง แล้วก็จะมีผ้าอ้อมนะคะ เอามารองเอาไว้บริเวณคางเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเกลือมันหยดลงไปเยอะ ถ้าเกิดว่าลูกดิ้นก็ถอดตัวลูกก่อนนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะ เกลือแบบนี้นะคะ เป็นน้ำเกลือที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งตกอันละ5 บาท อีกอันก็คือใช้เป็นลูกสูบยางแดงนะคะ เอาไว้ดูดเอาขี้มูกออกมา มาดูวิธีทำกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใช้ตัวน้ำเกลือนี้นะคะ หยดน้ำเกลือลงไปนะคะ ประมาณ 3-4 หยด แล้วก็รอสักประมาณ 5-10 นาทีให้ขี้มูกแข็งๆหรือว่าน้ำมูกมันเกิดการละลายตัวก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ยาแดงสูบออกมา ขี้มูกก็จะออกมาเสร็จแล้วเราก็มาบีบใส่กระดาษทิชชู่นะคะ ทิ้งออก อีกทีนะลูก หยดเข้าไปประมาณ 2-3 หยดนะคะ ไปนะคะ เราต้องบีบก่อนแล้วค่อยใส่เข้าไปนะคะ โอเค แล้วทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ขี้มูกมันออกมาเลย เขาอาจจะร้องหน่อยนะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะ แต่ว่าเราใส่ไปแค่ไม่เยอะนะคะ ประมาณ 3-4 หยด แล้วก็ดูดออก ขี้มูกเขาก็จะค่อยๆนิ่มขึ้นแล้วก็ออกมานะ ส่วนวิธีการล้างนะคะ ก็คือเอา น้ำนะ ผสมน้ำยาล้างขวดนมนะคะ จากนั้นเราก็ ล้างนะคะ ล้างข้างใน ที่จริงอันนี้มันแกะออกได้ แต่ว่ามันจะมีอีกแบบนึงที่มันแกะออกไม่ได้นะคะ เราก็ใช้วิธีล้างแบบนี้ ล้างอย่างเงี้ย คราวนี้ก็ล้างน้ำเปล่าอีกทีนะคะ จากนั้นเราก็เอาอันนี้ไปต้มที่น้ำเดือด 5 นาทีนะคะ ก็เป็นอันฆ่าเชื้อเสร็จสำเร็จเรียบร้อยนะคะ แล้ว